มีอ่ะผมก็เดินตามหาอยู่ว่าใคร
อีหลง
อีหลง อีหลง นู่นครับ คุณสามี
แอบแน่แต่ละคน
อ่ะเดี๋ยวเตรียมนักเรียนหน่อยเดี๋ยว
ครับ
เอ็ม นักเรียนฟัง เดี๋ยวเชิญเลย
เงยหน้าขึ้น
ไอ้หลับผมตก
นะครับก็ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรื่องที่เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมร้อยเอกณัฐวุฒิวงศ์วิชานะครับ เป็นผู้บังคับอากาศยานของเครื่องที่จะทำการฝึกพวกเรานะครับ เรื่องที่ผมกำลังจะพูดนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ และอันตรายนะครับ ถ้าหากพวกเรา ไม่ได้ฟังหรือว่าหลุดโฟกัสจากสิ่งที่ผมพูดนะครับ อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตของพวกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับลงทางดิ่งนะครับ ลง fast rope กับอากาศยานนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับ ที่พวกเราจะต้องรู้เลยนะครับ ก็คือพื้นที่ในการเข้าออก อากาศยานนะครับ พื้นที่ปลอดภัยนะครับ จะอยู่ตั้งแต่ทาง3นาฬิกานะครับสมมติผมเป็นหน้าอากาศยานนะครับ จะอยู่ตั้งแต่3นาฬิกาถึง9นาฬิกาแล้วขึ้นไปข้างหน้า แต่3นาฬิกา9นาฬิกาไปทางหลังเนี่ยนะครับ จะเป็นพื้นที่อันตราย อันตรายยังไงนะครับ จะสังเกตว่าเฮลิคอปเตอร์ จะมีใบพัดหางใช่ไหม ใบพัดหาง ถ้ามันไม่หมุนเราก็จะเห็นว่ามันเป็นใบพัดหาง แต่เมื่อมันหมุน มันจะหมุนเร็วมาก แล้วเราจะมองไม่เห็น นะครับ มีหลายเคสในโลก มีหลายเคสนะครับ ที่เมื่อใบพัดหางหมุนแล้วเรามองไม่เห็น บางคนพอมองไม่เห็นเนี่ยเรากำลังโฟกัสกับสิ่งอื่นอยู่นะครับ เผลอเลอเดินไปข้างหลังนะครับ ถูกใบพัด ฟันหัวนะครับ ไม่ต้องห่วงตายแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าพวกเราฟังอย่างนี้เนี่ย เราอาจจะไม่เดินไปข้างหลังหรอกนะครับ เว้นแต่ว่า มีของปลิวไป เข้าใจไหม เช่นเรากำลังวิ่งไปแล้วหมวกมันตกแล้วมันกลิ้งไปข้างหลังนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำให้เราหยุด โอเคไหม ไม่ต้องวิ่งไปเก็บ ถ้ามันไปข้างหลังนะ ไม่ต้องเก็บ ของตกปลิวไปข้างหลัง หยุดนะครับ แล้วก็แจ้งครู หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยานก็ได้นะครับ แล้ว เดี๋ยวครูเขาจะเป็นคนให้สัญญาณหรือว่าบอกการปฏิบัติที่ปลอดภัยของพวกเรานะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะครับ พื้นที่ข้างหลังนะครับ ตรงหางเฮลิคอปเตอร์เป็นพื้นที่อันตราย มีใบพัดหางอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ ห้ามเดิน ไม่ควรที่จะเคลื่อนที่ไป ทางแนวนั้นนะครับ ถ้าของตก นะครับ ก็ไม่ต้องเก็บให้แจ้งครูหรือเจ้าหน้าที่อากาศยานนะครับ เรื่องที่สองนะครับ คือเรื่องการขึ้นลงอากาศยานนะครับ อากาศยานเนี่ยเราไปฝึกขึ้นมาแล้วเราจะเห็น step ในการก้าวขึ้นถูกต้องไหม นะครับ และ step มันจะมีร่องโอเคไหมมันจะมีร่องอยู่ตรงกลาง มีบ่อยครั้งนะครับที่ พวกเรารีบเข้าใจไหมรีบแล้วไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้นะครับ เราก้าวไปเหยียบ step แล้วมันพลาดขาเข้าไป ใน ร่องนะครับ แล้วเกิดการบาดเจ็บนะครับ ก็ขอให้ตอนขึ้นลงเนี่ยไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้อง ไม่มีสตินะครับในการก้าวขึ้นลงนะครับ เราเนี่ยมีหมวกเหล็กมีสายเก่งกระติกน้ำนะครับ สิ่งของเหล่านี้อาจจะไปเกี่ยวกับชิ้นส่วนอากาศยานตอนเราขึ้นลงได้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ เราเห็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์ไหมใบพัดใหญ่ เห็นไหม ใบพัดเฮลิคอปเตอร์เนี่ยให้จินตนาการ
ครูแพ้วครูแพ้วว่าสอง
ใบพัดเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับ มันจะไม่ได้อยู่ตรงแบบนี้
สอง
แต่มันจะงุ้มไปข้างหน้า
เอากระติกน้ำพี่ไปไหมไอ้น้ำ
มันจะงุ้มไปข้างหน้า
ขวดใหญ่
เพราะฉะนั้นบริเวณหน้าเครื่อง ใบพัดเวลามันหมุนเนี่ยมันก็จะต่ำ
แอลกระติกน้ำสีเงินพี่ไปไหม
โอเคไหม เวลาเราวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ยให้เราก้มหัวเล็กน้อยด้วย
ติ่งน้ำไหน
แล้วก็ดู
เป็นสีเงินอะที่เป็น
วงใบพัด นะครับ ว่าเราเลยไหม
ถังสีแดงอยู่เนี่ย
แล้วเมื่อใบพัดทำการหมุน ใบพัดเนี่ยมันจะเหมือนพัดลม พัดลมมันจะเป่าพื้น แล้วเมื่อแรงลมเนี่ยกระแทกพื้น มันก็จะ ดันขึ้นข้างบน เพราะฉะนั้นสิ่งของพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะผ้าพันคอหรืออะไรก็ตามที่มันเบาหรืออะไรก็ตามนะครับ เมื่อเราเข้าไปอยู่ใต้วงเบสของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยให้รู้ไว้เลยปลิวขึ้นข้างบน
แพ้วพี่แพ้วสอง
มันจะไม่ปลิวออกข้าง มันจะพยายามปลิวขึ้นไปข้างบน
แพ้วครูแพ้วสอง
แล้วเมื่อไปข้างบนมันจะโดนกับ
วสองครับ
ใบพัด อันตรายไหม
มันคืออะไรอ่ะ
มากนะครับสามเรื่อง การเข้าการออก การขึ้นการลง
ติ่งน้ำอ๋อครูบอยเหรอครูบอยติ่งน้
และ อะไร ข้าวของของพวกเรานะครับ พยายามผูกรัดมาตึงให้ดีนะครับ อะไรที่คิดว่าจะปลิวหรืออะไรนะครับ ให้ระมัดระวังไม่ให้มันขึ้นข้างบนโอเคไหม สามสิ่งนี้นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญและอันตรายนะครับ เราอย่าคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นกับเรานะครับ มันเคยเกิดเหตุการณ์นี้มามากมายแล้วนะครับ และเรื่องสุดท้าย ถ้าเราเห็นอะไรที่ไม่ปลอดภัย เช่น สมมุติเราไปเห็น อะไรก็ตามนะครับ เช่น ชิ้นส่วนเฮลิคอปเตอร์ มันอยู่ใน สภาพที่เราคิดว่าผิดปกติ ให้เราทำการแจ้งครูหรือแจ้งเจ้าหน้าที่อากาศยานโดยเร็วนะครับ เห็นแล้วถ้าคิดว่าไม่มั่นใจ เห็นว่าเฮ้ยหางมันหลวมหรือเปล่าวะ ล้อมันห้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ให้เราแจ้งครูกับเจ้าหน้าที่ช่างได้เลย ทั้งหมดทราบ ครับ ก็ขอให้พวกเราใส่ใจกับเรื่องที่ผมพูดไปนะครับ มันเป็นเรื่องที่สำคัญอันตรายนะครับ มันจะปลอดภัยต่อตัวเราแล้วก็ต่อเพื่อนเราด้วย โอเคครับ ก็ นักบินผู้ช่วยมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับก็ที่มีเพิ่มเติมนะครับก็คือการที่เราจะเข้าออกอากาศยานนะครับ ก็ ให้เรามาระวังการอาจจะชูมือส่งสัญญาณให้กับผู้อื่นหรืออะไร หรือในกรณีที่เรามีอาวุธนะครับ ก็ไม่ควรที่จะชูอาวุธขึ้นสูงนะครับ เพราะอาจจะโดนใบพัดได้ครับครับ ก็ของผมก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับก็ทำตามที่เราซ้อมใครมีข้อสงสัยไหมครับ ถ้าไม่มีเชิญครูครับ
ชุดหนึ่งหนึ่งตัว
0901ว2 สองครับ
นักบิน แจ้งเรียบร้อยครับพร้อมเริ่มปฏิบัติ
ครับทางเครื่องพร้อมครับ safety เรียบร้อยเช็คอุปกรณ์เครื่องไฟเรียบร้อยครับพร้อมปฏิบัติครับ
09 1 ว2ชุดหนึ่งเตรียมเดี๋ยวอาจจะต้องไปอยู่บนเครื่องเลย
ชุดหนึ่งลุก standby
09 09 01 ว2
นู่นเลยไปข้างหน้านู่นตรงนู้น
ให้ชุดหนึ่งขึ้นไปอยู่บนเครื่องนะครับ
มาได้เลยครับ
เอาชุดที่16ไปด้วยพี่ที่ไปดึงเชือก
ฮะ16ลุก
16 16
16ตามคุณอาไป
เดไหลไปเลยขึ้นเครื่องเลย ชุดหนึ่งอ่ะ ไปขึ้นเครื่องได้เลย09 01 ว2ชุดหนึ่งนักเรียนชุดหนึ่งกำลัง เดินทางไปที่เครื่องวายุตินี้ครับ
ชุดสองเตรียมตัว เดี๋ยวมันจะรันไปเร็วนะนักเรียนทำตัวให้พร้อมไหมนะ สองลุก standby
09 01 ว2
2ครับ2
ปฏิบัติต่อเนื่อง2รอบเลยถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้าชุด
สักครู่นะครับ
ไม่บอกใคร
อาจารย์ครับเดี๋ยวนักบินขออนุญาตดูน้ำมันครับเพราะเที่ยวแรกจบครับ
ทราบครับทราบ
คาดว่าได้
ทราบทราบถ้าเที่ยวแรกจบน้ำมันเหลือปฏิบัติต่อเนื่องเลยไหมหรือว่าดับเครื่องแต่พื้นก่อนครับ
ต่อเนื่องครับเดี๋ยวเขาจะแจ้งเป็นระยะครับ
ทราบทราบ แจ้งครูทุกส่วนนะครับแจ้งครูทุกส่วนนักเรียนปฏิบัติรอบแรกเรียบร้อยสะพายอาวุธคอยเลยครับ
อนุไปไหนมา ไปไหนมา แล้วไปดิ้งไปไหน ไปแม่โคก่อนมึงอะไป
อันนี้ปล่อยแมคโครเลยเหรอ?